โอเค โอเค งั้นนายจะขึ้นตรงไหนเล่า ใช่แล้ว ฉันจะขึ้นตรงไหน ฉันด้วย ฉันด้วย เดี๋ยวฉันโทรหานัก ไม่ใช่สิ ฉันจะโทรหานักซ่อมรถนะ แต่ตอนนี้เขาซ่อมรถจนหมดแล้ว เขาไม่มีอะไรทำ เขาก็เลยจะแจกรถฟรี 1 เดือนน่ะ โอ้ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โปรโมชั่นพิเศษ โอเค เดี๋ยวฉันโทรก่อนเลยนะกันนะ ขอหยิบโทรศัพท์แป๊บ โอเค ตอนนี้ฉันหยิบโทรศัพท์แล้ว โอเค ขอโทรกัน 56189511221985 ตืด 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 ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันต้องการรถหนึ่งคันอะ เป็นรถทหาร โอเค แค่นี้แหละ ปิ้ง โอเค รออีก 1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมันก็มาแล้ว โอเค 1 ชั่วโมงต่อมา โอเค เพื่อน ตอนนี้ฉันได้เสกมาแล้วนะ โอ้โห เสกมาเลยเหรอ โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีพลังนะเนี่ย โอเค งั้น เอ้ย เลย ฉันแข็งแรงขนาดนี้เลยเนี่ย อย่างนั้นเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา โอเค โอเค ตอนนี้เราขึ้นกันแล้วนะ พร้อมจะไปกันยัง พร้อมแล้ว งั้นเราไปกันเลย มา เอ้ย รอฉันด้วยสิ โอ้ย อุตส่าห์จอดมาตั้งนาน ต้องไล่ตามมาอีกแล้ว เน่ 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 ไป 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 เฮ้ย เบรก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เฮ้ย เพื่อน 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 เบรก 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 เอียด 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 เฮ้ย นี่มันตัวอนาคตของไอ้โรบอทไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ขอบคุณนะ ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะที่ไม่ชนฉันน่ะ แล้วนายเป็นมิตรหรือศัตรู เท่าที่ฉันจำได้นะ ตอนเด็กๆ ฉันน่าจะอยากครองโลกมากเลยอะ โอ้ ไม่นะ ฉันก็อยากครองโลกจริงๆ เลย เฮ้ย ไอ้หมอนั่นมันรู้ได้ไงนั่นน่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนกันด้วย เพราะฉันคือมาจากปัจจุบัน แต่ฉันมาจากอนาคต แล้วนายเป็นศัตรูใช่ไหม เพราะว่านายจะครองโลก ใช่แล้ว งั้นเจอไหม นายเป็นไง เฮ้ย โชคดีนะที่เรามีปืนใหญ่ นี่แน่ เออ โอ้ย แอนละแน่ โอ้ปืนก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นะ ตัวในอนาคตของฉัน อนาคตฉันจะไม่มีตัวตนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่นะเฮ้ยฉันลืมไปเลย โอ้ไม่นะ เออ โอ้ไม่นะ ในอนาคตอีก1 ปีฉันก็จะตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ฉันต้องโดนความรู้สึกแบบนั้นเหรอเนี่ย โอ้ย มันช่างเจ็บปวด มันช่างเจ็บเป็ดไม่ใช่มันช่างเจ็บปวดฉันเหลือเกิน ฉันต้องตายแบบนี้เหรอเนี่ย
mick จะหมดเวลาแล้วครับ
โอ้ยสงสัย ฉันจะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะทำงานศพแล้วไปบวชให้นายแล้วกัน โอเคขอบคุณนะเพื่อน
ครับ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินว่า
โอ้งั้นเราไปกันเลยละกัน เดี๋ยวก่อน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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนเบรกเบรกโอ้ยฉันเผลอกดคันเร่งน่ะ ขอโทษทีนะ ไม่เป็นไรหรอก งั้นเราไปกันเลย โอเค โปรดติดตามตอนต่อไป